ไข่มดมาอีกแล้วค่ะ อาหารชั้นสูงนะ วิถีชาวบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ตอนแหย่บ่ได้ถ่ายเลยพี่น้อง มือกล้องบ่ได้ไป ถ่ายแต่ตอนกำลังเอาแม่มันออกค่ะพี่น้อง นี่ แม่มดแดง ไข่ขาวจั๊วะเลยพี่น้อง สดๆ ใหม่ๆ ขาวจั๊วะเลย เป็นแม่มดดำบ่ ดำๆ
แมงไม้
เป็นเป้งแล้วเนาะ ไข่ขาว ขาว พุ่นน่ะ ฮ้อนบ่บัดนี้
มันก็เป็นมดดำ
ฮังมันสิเป็น มันเป็นโลดได้มดดำ
เด้ ขาวจั๊วะเลยค่ะ
ยังใส่
จักมักอีหยัง เนี่ย
บ่ ใหญ่ๆ เมื่อกี้นี่ นี่ นี่นะ
เนี่ย เขียดเหรอ เอาเขียดมาไปกินนะอันนี้ มันแบบนี้
นี่ค่ะพี่น้อง ขาวใสเลยค่ะ หอนออกมาขาวเต็มพูดเลยพี่น้อง ขาวใสเลยค่ะ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสุดใจพากินพาเลาะเนี่ยด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้คลิปต่อไปนะคะพี่น้อง ช่องน้อยๆ ของสุดใจพากินพาเลาะค่ะ ขอบคุณค่ะ